สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.ตำบลปงป่าหวาย รอบการประเมินที่ 2 วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2566 ของนายเกรียงไกร ธนันขัด ครูกศน.ตำบลปงป่าหวาย ด้านบุคลากรของกศน.ตำบลปงป่าหวาย นางมาลัยขอนดอก ผู้อำนวยการกสร.อำเภอเด่นชัย นางนิลดาวชิระเมธี ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายประพันธ์ดอกแก้ว ตำแหน่งครูอาสาสมัคร นายเกรียงไกรธนันขัด ตำแหน่งครูกศน.ตำบลปงป่าหวาย ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลปงป่าหวาย ได้ดำเนินการรายงานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DIMS ในส่วนข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบลให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 กศน.ตำบลปงป่าหวาย ได้รวบรวมวิเคราะห์ข้อมูล และจัดทำแผนปฏิบัติการตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบในปีการศึกษา 2566 มีดังนี้ ระดับประถมศึกษามีจำนวนทั้งสิ้น 8 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีจำนวนทั้งสิ้น 25 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีจำนวนทั้งสิ้น 27 คน รวมทั้งหมด 60 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียน จัดแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ ปฏิทินการพบกลุ่มนักศึกษา และจัดมีการลงทะเบียน ผลการเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบ มีการนำนักศึกษาเข้าเรียน และมีการจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษา ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนร้อยละ 77.78 เข้าสอบระดับภาค NNET มีการนำนักศึกษาเข้าเรียน และมีการจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 75.0 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายทั้ง 5 กิจกรรม ซึ่งมีทั้งหมดดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ มีทั้งหมด 4 กิจกรรม ได้แก่ การปักผ้าด้วยมือ ให้กับประชาชนหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 9 ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ การทำไส้อั่ว ให้กับประชาชนหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 8 ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ กิจกรรมที่ 2 โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต กิจกรรมประดิษฐ์บอลบริหารมือเพื่อสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ กิจกรรมที่ 3 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการทำสเปรย์ไล่ยุงให้กับประชาชน ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ กิจกรรมที่ 4 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการยกระดับการศึกษา อาสาสมัครของชุมชน กับการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับของประชาชนตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ กิจกรรมที่ 5 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการทำถังออมเงินของประชาชนตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมพัฒนาอาชีพ นำความรู้ไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 10 คน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จำนวน 10 คน กิจกรรมพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจ นำไปประกอบอาชีพจำนวน 5 คน นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 10 คน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จำนวน 17 คน กิจกรรมทักษะชีวิต นำความรู้ไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 20 คน กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน นำความรู้ไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 20 คน กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปใช้ลดรายจ่ายจำนวน 15 คน และพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 5 คน
ชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย นักศึกษาและประชาชนทั่วไป ในตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ จำนวน 516 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย มีทั้งหมด 4 กิจกรรม กิจกรรมบริการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมบริการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมบริการส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code กิจกรรมบริการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ชุมชน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ การนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน จัดการศึกษาแบบภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่ายในชุมชนตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การสร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เข้าสอบ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการในการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ